Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
สวัสดีครับมาพบกับ Motorsportlives ที วี ครับในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามผลการแข่งขันในรอบ Sprint Race สำหรับ MotoGP สนามที่ ห้า ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อคืนวันเสาร์ครับ ทุกท่านอยู่กับผมเก๋าเกียวพมงครับเอาละครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการแข่งขันรอบ Tissot Sprint กับการแข่งขัน รายการเฟรนช์กรังปรีที่เลอมองส์ครับ นี่ครับก็มากันที่ฝรั่งเศสครับ สนามนี้ระยะทางต่อรอบไม่เยอะครับ สี่จุดหนึ่งแปด กิโลเมตรนะครับ ก็ถือเป็นสนามที่ยากแล้วก็ท้าทายนักแข่งมากนะครับ Best Race Lap ที่ทำไว้เนี่ยทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเปกโกบัญญาย่านะครับ ขณะที่ All Time Lap Record โดนทำลายสถิติไปในวันนี้นะครับ ก็คือผลงานของฮอเก้มาติน นี่คือในส่วนของรายละเอียดโค้งครับ มี ห้า โค้งซ้าย เก้า โค้งขวา นี่ครับ รายละเอียดของสนามค่อนข้างจะโหดพอสมควรครับ sector หนึ่งครับ นี่คือ sector สอง ต่อที่ sector สามครับ แล้วก็ sector สี่ ตรงนี้ครับ มีการขึ้นเนินลงเนินอยู่เล็กน้อยนะครับ นี่เป็นจุดที่เบรกหนักที่สุดนะครับของสนามแห่งนี้โค้ง แปด โค้ง เก้า แล้วก็โค้ง สิบเอ็ด ครับ ยางใช้หนักสุดบริเวณโค้งหนึ่งครับ ไปดูครับการแข่งขันในรอบ sprint ยางที่มิชลินป้อนให้มาใน race นี้ครับก็เป็นยาง soft medium hard ในยางหน้าครับ ยางหลังเป็น soft medium เป็นแบบ asymmetric นะครับ นี่คือ grid ครับ แถวหน้าเจ้าของ pole คือมาตินตามด้วยบัญญาย่าครับ แล้วก็บริกเบียเลส แถวที่ สอง มีฟาบิโอนดิจิอันนันโตนิโอครับ ขนาบข้างด้วยมาโกเบเซกี้แล้วก็อเลชเอสปาการโรเปโดรคอสตาอยู่ใน grid ที่ เจ็ด นะครับ แปด เป็นทางด้านของฟาบิโอ ควาตราโรครับ grid ที่ เก้า เป็นฟาบิเอ่อแฟรงกี้โมเบลลี่นะครับ grid ที่ สิบ เอเนวัสเอนี่ สิบเอ็ด แจ็คมิลเลอร์ครับ สิบสอง เป็นมิเกลโอลิเวรา สิบสาม ครับ มาร์คมาเกส สิบสี่ เป็นทางด้านของราอูเฟรนเดสครับ grid ที่ สิบห้า ครับ โยฮันซาโก สิบหก เป็นอเล็กซ์รินครับ grid ที่ สิบเจ็ด เล็กมาเกส แล้วก็ สิบแปด เป็นโจอันเมียครับ ขณะที่ตรงนี้ครับ grid ที่ สิบเก้า เป็นทากะนาคามิครับ ยี่สิบ ออกุสโตเฟรนเดส ยี่สิบเอ็ด มารินีแล้วก็ ยี่สิบสอง เป็นแบรดบินเดอร์ครับ นี่ครับ ตัวเลือกยางส่วนใหญ่เลือกใช้ hard หน้าหลัง soft นะครับ กับการแข่งขันในรอบ sprint จุดเปลี่ยนจริงๆของการแข่งขัน race นี้ตั้งแต่ออกตัวเลยครับเปโก้บัญญาย่าออกตัวไม่ดีครับส่งผลให้ฮอเก้มาตินนั้นยืดห่างออกไปแล้วบัญญาย่าอยู่ลายตรงกลางครับเพื่อนๆต้องแตกกลุ่มกันมันก็เลยทำให้ช้าตรงนี้ครับมาตินเลยมีระยะห่างออกมาเยอะเลยทีเดียว ขณะที่มาร์คมาเกสครับแค่สองรอบครับขยับจาก grid ที่สิบสามพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับสี่ ขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับจังหวะและช่องนั้นเข้าทางกับเขาพอดี ส่วนอเลช เอสปาการโรครับโอ้โหงานเข้าครับโดนลงโทษลอง double long lap penalty จากการ jump start ครับอเลช เปโก้บัญญาย่าครับอยู่ดีๆก็รูดลงไปครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ออกตัวครับหลังจากนั้นเข้าโค้งไม่ได้ต้องปล่อยไหลลงไปบ่อกรวดครับ นี่ครับ แล้วเปโก้เองสุดท้ายต้องเอารถเข้า pit และก็ออกจากการแข่งขันไป เป็นความเสียหายมากๆครับเปโก้บัญญาย่า มีรายงานว่าเขากับทีมนั้นเลือกใช้รถแข่งสำรองเพื่อลงมาทำการแข่งขันในรอบ sprint ครับ ก็เพราะว่าตัวรถแข่งนั้นได้รับความเสียหายนะครับในรอบของการแข่งขัน ในรอบ qualify นี่ครับ จอห์นเมียล้มครับ ขณะที่ จังหวะของมาร์คมาเกสครับให้ดูการออกตัวกันอีกครั้งหนึ่งครับ ออกตัวมาแล้วทำได้ดีจริงๆและตรงนี้ครับยามาฮ่าล้มไปหนึ่งคันนั่นคืออเล็กซ์ริน พอผ่านครึ่งทางของการแข่งขันครับ เวลาต่อรอบเนี่ยในกลุ่มหน้าครับฮอเก้มาตินตามด้วยเบเซกี้แล้วก็มาร์คมาเกสครับเพราะว่าพออเลชเอสปาการโรเข้ารับ long lap penalty ก็รูดลงไปเรื่อยๆครับมาร์คขึ้นมาอยู่อันดับสาม นี่ฮะ มาร์คเร็วกว่ากลุ่มหน้าทั้งสองคนเลยนะครับ ตัวเลือกยางเหมือนกันหมดครับ hard กับ soft ออกมานี่เป็นจังหวะการไล่ของฟาโบดิจิอันนันโตนิโอครับไล่ตาม เปโดรคอสตา จากนั้นครับช่วงประมาณสี่รอบสุดท้าย มาโกเบเซกี้ไปพลาดล้มครับท่านผู้ชมส่งผลให้มาร์คมาเกสนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่สองโอ้โห ทีมงาน วี อาร์ สี่สิบหก คือแบบเสียดายเลยครับ เหลืออีกสองรอบครับมาตินนำมาร์คมาเกสอยู่ สองจุดสอง วินาทีซึ่งก็ไม่ใช่งานยากสำหรับมาตินแล้วครับ ขณะที่บาสเซนี่พยายามที่จะไล่เอาตำแหน่งบนโพเดียมแล้วครับมาจากตัวของโบลิเบียเลสให้ได้ครับ แต่ไม่ถึงครับนี่เป็นจังหวะการ save ในโค้ง สิบสามต่อ สิบสี่ ของเปโดรคอสตาครับสนามนี้ ดูเหมือนจะยากลำบากพอสมควรครับสำหรับเปโดรคอสตา และคนที่คว้าชัยชนะแบบม้วนเดียวจบก็คือคนนี้แหละครับฮอเก้มาติน ผลงานดีมากครับ สตาร์ทจากตำแหน่ง pole ออกตัวได้ดีครับแล้วก็หนีคู่แข่งออกมาจากปัจจัยที่เปโก้บัญญาย่านั้นออกตัวไม่ดีไปขวางคนอื่นเล็กน้อยครับ จบการแข่งขันด้วยการเป็นผู้ชนะครับแล้วดูแววตาเปโก้ครับโอ้โหเซ็งเลยครับ คะแนนแบบนี้บาเซนินี่ขึ้นมาอันดับสองฮอเก้มาตินนำโด่งครับแล้วเปโก้ตกไปอยู่อันดับที่สามครับ นี่ครับฮอร์เก้มาติน ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ความเร็วดีนิ่งแล้วก็คงที่มากครับ มาร์คมาเกสสตาร์ทจาก grid ที่ สิบสาม ครับ ทะยานขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหน้าได้ตั้งแต่รอบแรกๆแล้วครับ แล้วก็จบการแข่งขันอันดับที่ สอง อันดับที่ สาม มาริเบียเลสครับ นี่คือผลการแข่งขันของทิโซสปรินต์ครับฮอร์เก้มาตินชนะไป เก็บไป สิบสอง แต้มเต็มครับ อันดับที่ สอง เป็นมาร์คมาเกสครับห่างออกไป สองจุดสองแปด วินาที อันดับที่ สาม มาริเบียเลสครับ อันดับที่ สี่ เอเนบาซิลินีห้า เป็นอเลสเอสปาการโรนะครับ อันดับที่ หก เปโดคอสตา เจ็ด เป็นฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับ อันดับที่ แปด แจ็คมิลเลอร์ เก้า เป็นราอูเฟรนเดส ขณะที่อันดับ สิบ ครับ ฟาบิโอ ควาตาราโรครับ สนามนี้ได้ออกสตาร์ทใน grid ที่ แปด นะครับ แถว สาม แต่ก็ยังไม่ดีเพียงพอกับ feeling ในตัวรถนะครับทำได้ดีที่สุดเพียงจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบ ไม่มีแต้มจาก sprint ใน home race สิบเอ็ด เป็นมิเกลโอลิเวราครับ สิบสอง แฟรงกี้มอเรลลี่ สิบสาม โยฮันซาโก้ครับ grid ที่ สิบสี่ อเล็กมาเกส สิบห้า แบรดวินเดอร์ครับ อันดับที่ สิบหก เป็นทากะนากามิ สิบเจ็ด ออกุสโซเฟรนเดสครับ อันดับที่ สิบแปด ลูก้า มารินีนะครับ แล้วก็กลุ่มหลังที่ไม่จบการแข่งขันไปมีมาโกเบเซกี้ครับ อเล็กซ์ริน โจอันเมีย แล้วก็ตัวของฟรานเชสโกบัญญายาครับ พอจบการแข่งขัน race นี้ครับ มาตินก็เก็บแต้มเพิ่มเข้าไปครับ นำเป็นจ่าฝูงอยู่มี หนึ่งร้อยสี่ คะแนนครับ ห่างจากเอเนียปัสเซนี่ที่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สอง อยู่ ยี่สิบแปด คะแนน เปโก้มานาย่าไร้แต้มในรอบ sprint ครับ ก็ตกไปอยู่อันดับที่ สาม อันดับ สี่ ยังคงเป็นเปโดอาคอสตา ตามมานาย่าอยู่แค่ สอง แต้มครับ อันดับที่ ห้า มาริกเบียเลสครับ ขณะที่อันดับ หก มาร์คมาเกสครับ มี สามสิบเก้า คะแนน ก็ไล่เข้ามาใกล้กลุ่มที่อยู่ใน top three แล้วครับ มาร์คมาเกส ตอนนี้อยู่อันดับ หก อันดับที่ เจ็ด แบรดบินเดอร์ แปด เป็นอเลสเอสปาการโรครับ อันดับที่ เก้า ฟาโบดิจิอันนันโตนิโอ สิบ เป็นมาโกเบเซกี้ครับ แล้วก็กลุ่มหลังแล้วครับ ก็มีทั้งอเล็กมาเกส ควาตาราโร แจ็คมิลเลอร์นะครับ โอลิเวรา เฟรนเดสครับ โจอันเมีย ออคุโซ เฟรนเดส รวมไปถึงเดนี่เปโดซ่าครับ เดนี่เปโดซ่านี่มาแข่ง wild card นี่มีแต้มมากกว่านักแข่งบางคนอีกนะครับ มากกว่าแฟรงกี้มอนเวลลี่ อเล็กซ์ริน โยฮันซาโก้ รวมไปถึงทากะนากากามิด้วย <laughs> โอ้โห สถานการณ์ของ Honda และ Yamaha เนี่ยค่อนข้างเหนื่อย Constructor Championship ครับ ดูคาตินำครับ ตามด้วย เค ที เอ็ม Aprilia Yamaha และก็ Honda ครับ ส่วนประเภททีมครับ ดูคาติ Lenovo ทีมยังคงเป็นผู้นำครับ มี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน ตามด้วย Aprilia Racing ครับ อันดับที่ สาม เป็น Prima Pramac Racing สี่ Gresini ครับ อันดับที่ ห้า เป็น Red Bull Gas Gas Tech ทรี หก Red Bull เค ที เอ็ม Factory นะครับ วี อาร์ สี่สิบหก เจ็ด Track House แปด นะครับ Monster Yamaha เก้า แล้วก็ Repsol Honda อันดับที่ สิบ ครับ คะแนนสะสมประเภทนักบิดจากทีมอิสระครับฮอเก้มาตินนำตามด้วยอคอสตาและก็มาร์คมาเกส นี่ครับ ทีมอิสระครับพรีมาพรามักนำครับตามด้วยเกรซินี่และก็เรสบูแกสแกสเทคทรี นั่นก็เป็นรายละเอียดของการแข่งขันในรอบ sprint ครับจบลงไปแล้วในคืนวันเสาร์ที่เลอมองส์ครับการแข่งขันใน main race ของ MotoGP จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นะครับ ก็จะ เริ่มต้นการตั้งแต่ โมโต ทรี ครับ สิบหก เอ่อ สิบหกนาฬิกาตรงครับ โมโต ทู สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า และก็ MotoGP สิบเก้า นาฬิกาตรงนะครับก็มาติดตามด้วยกันวันนี้หมดเวลาของ Motorsport Live ครับต้องลาไปก่อนฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับพวกเราด้วยสวัสดีครับ